สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พีชค่ะ
จอห์นครับ
เราสองคนอยู่กับคุณในรายการ Look at me Creative Happiness ค่ะ
Look at me ครับ วันนี้เราอยู่ที่ Cheap Village นะครับ ซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบหกทับหนึ่งนะครับ กับการค้นหามุมมองในการถ่ายรูปใหม่ๆอย่างสร้างสรรค์นะครับ สไตล์ Look at me นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามากับเจ้ากล้องตัวนี้ค่ะ Sony Alpha หกพัน ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถ่ายรูปเล่นๆกันเนี่ย เราเข้าไปดูซิว่าข้างในร้านบรรยากาศร้านเป็นยังไงไปเรามาทำความรู้จักกับกล้อง Sony Alpha หกพัน สักหน่อยนะคะ เพราะ Sony Alpha หกพัน นี้เป็นกล้องที่เขาว่ามีเทคโนโลยีระบบโฟกัสภาพที่เร็วที่สุดในโลก โดย Sony Alpha หกพัน มีเซ็นเซอร์ Exmor เอ พี เอส เอช ดี ซีมอส ความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล Bionix ระบบโฟกัสอัตโนมัติแบบ Hybrid เอ เอฟ ที่มีทั้งระบบ Contrast เอ เอฟ ยี่สิบห้า จุด และ Phase Detection หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด ทำให้หาโฟกัสได้รวดเร็ว ถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุด สิบเอ็ด ภาพต่อวินาที หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้ว ความละเอียด เก้าแสนสองหมื่นหกร้อย จุด ปรับพลิกมุมได้ ช่องมองภาพแบบ อี วี เอฟ แบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียด หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านจุด ปรับความไวแสงได้ตั้งแต่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ปรับความเร็วชัตเตอร์ สามสิบ ถึง หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที มีแฟลชในตัว สามารถเชื่อมแฟลชภายนอกเสริมได้ รองรับการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi และ เอ็น เอฟ ซี
โอเคพีทเดี๋ยวนี้เราต้องไปถ่ายรูปกันแล้ว
อ่ะแล้ววันนี้ใครถ่ายก่อน
ตอนสิ
อุ๊ย จอน
ทำไม
จอนเป็นสุภาพบุรุษมากเลยประทับใจ
แน่นอนวันนี้วันนี้ต้องขอก่อนบ้างแต่
ถ่ายก่อนใช่ไหมแล้วพีทอ่ะ
ใช่แต่ไม่ รอสิแต่ไม่รู้ว่าคิดถูกวันนะร้อนขนาดนี้เนี่ยพี่
อ้าว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พูดเองเออเอง จอนไปถ่ายแล้วค่ะ สงสัยจะใช้โหมดเดิมคือโหมด manual แน่ๆ แต่วันนี้นะคะ พีชจะใช้โหมดพิเศษสุดของ Sony Alpha หกพัน นั่นก็คือโหมด Auto นะคะ Auto ที่ว่านี้ดียังไง เป็นโหมด Photo Creativity ค่ะ ซึ่งโหมดนี้นี่แหละ ที่จะทำให้วันนี้พีชชนะจอนทุกสิ่ง เดี๋ยวคอยดูนะ จะถ่ายให้จอนหนาวเลยทีเดียว
ครับหลังจากหลอกคุณพีทนะครับว่าเราจะไปถ่ายกลางแดดนะครับผมก็หนีเข้ามาในร่มแทนครับโดยใช้เลโก้นะครับเป็นการผูกเรื่องราวระหว่างสถานที่กับตัวแบบนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้โหมด manual นะครับ กับโหมด เอช ดี อาร์ นะครับซึ่งโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยถามว่าดียังไงของกล้อง Sony คือตอนนี้ความต่างของแสงข้างนอกกับข้างในเนี่ยต่างกันมากนะครับผมเลยเอาโหมดนี้มาช่วยในการปรับค่าความต่างของแสงเนี่ยให้ใกล้เคียงกันนะครับ คือโหมด เอช ดี อาร์ ของ Sony นะครับความเปรียบต่างของแสงเนี่ยคือช่วยในเรื่องของของการการปรับแสงจากฉากข้างนอกที่สว่างเนี่ยกับตัวแบบของเลโก้เนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยซึ่งมีความสว่างแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับคือปรับให้ใกล้เคียงกันนะครับภาพจะได้ไม่มีข้างนอก over ข้างใน under หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือโหมด เอช ดี อาร์ ของ Sony ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมใช้เป็นโหมดของ Panorama นะครับของกล้อง Sony ซึ่งโหมดตัวนี้สามารถปรับได้ตรงวงแหวนข้างบนเนี่ยนะครับเป็นโหมดที่เราสามารถ สามารถเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมของร้านได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใช้พี่ซูเปอร์แมนเป็นแบบแทนนะครับก็แพนในมุมมองพี่ซูเปอร์แมนเลยว่าบรรยากาศของร้านเป็นยังไง คราวนี้โหมด Panorama ของ Sony เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือใช้งานง่ายนะครับคือหมุนไปปุ๊บเนี่ยแล้วกดชัตเตอร์ค้างเนี่ยก็กวาดไปนะครับ ไม่หันอันนู้นน่ะ
ตลกละหันด้านนู้นก็รับมุกสิจ๊ะ
เอากล้องมาคืน
เป็นไงบ้าง ถ่ายซะจนตัวดำเลย
สนุกดีกล้องใช้สนุกดีลองดิพีทต้องลอง แต่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปก่อนเป็นไง
ไม่ใช่พีท auto นะ พีท auto เปล่า
อะไรอะไรอ
จะถ่าย auto เปล่า
อโต้ออโต้อะไร
เป็นนู่นเป็นเปล่า
อย่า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 มาตัดกำลังก่อน ที่ร้อนอยู่ป่ะเนี่ย
ร้อนสิ
ระวังจะหนาวนะ เดี๋ยวไปก่อนนะไปก่อนนะ
ไปถ่ายไปไปไปเลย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 รีบไปเลย ก็ ไปถ่ายรูปนะครับสำหรับพีทกับกล้อง alpha หกพัน นะครับ แต่แน่นอนครับพีทเจออากาศร้อนๆอย่างนี้ ไม่รอดแน่ๆนะครับ ต้องใช้โหมด auto นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เรียกน้องพีทว่าน้องพีท auto นะครับ <laughs> อากาศร้อนอย่างนี้ก็มาคงไม่มานั่งประดิษฐ์ประดอยถ่ายอะไรใช้โหมด manual แน่นอนครับ ก็คง auto อย่างเดียว
ค่ะ แล้วเจ้ากล้อง Alpha หกพัน ตัวนี้นะคะ พีชใช้โหมด auto ค่ะ ซึ่งเป็น super auto เลยทีเดียว คือใช้โหมด Picture Effect นะคะ Picture Effect เนี่ยจะทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมาเนี่ยดู สวยงามนะคะ ซึ่งโหมดที่พีชใช้คือโหมด Toy Camera ค่ะ โหมดนี้จะให้ภาพที่ เหมือนของเล่นก็คือขอบภาพมันจะเป็นเข้มๆนิดนึง แล้วก็ ถ่ายสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยให้เหมือนของเล่นตามชื่อ Toy Camera เลยค่ะ และด้วยความไวโฟกัสของเจ้าตัว Sony นี้ไวมากนะคะ ทำให้พีชจับภาพได้แบบสนุกเลย ไม่ว่าน้องแกะจะหันหน้าไปทางไหน ก็สามารถตามทันเลยนะคะ แกะหันมาหน่อย ตื่นตื่นตื่นนับหนึ่งสองแกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สอง อ้าว แกะหลับซะนั้น ค่ะ แล้วตอนนี้พีชกำลังถ่ายรูปพี่ซูเปอร์แมนคนนี้อยู่นะคะ แล้วโหมดที่ใช้คือ Picture Effect เข้าไปใน Partial Color ค่ะ คือเจ้าตัวฟังก์ชันนี้ก็จะดูดแต่เฉพาะสีแดงนะคะ Partial Color Red นะคะ ดูดแต่เฉพาะสีแดงทำให้ภาพที่เป็นสีแดงเนี่ยเด่นชัด แล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่สีแดงจะเป็นสีขาวดำค่ะ ที่เลือกสีแดงเพราะว่าโลโก้ของซูเปอร์แมนแล้วก็ส่วนอื่นๆ ที่ทำให้ซูเปอร์แมนนะคะ ดูเซ็กซี่ค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับก็ขอบคุณร้าน Cheap Village นะครับที่เราได้มาถ่ายรูปสวยๆในวันนี้นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้สนุกมากเลยนะคะคุณจร
ครับ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Look at Me Creative Happiness ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Look at me ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกสนุกมากๆนะคะ ประทับใจกล้อง Sony โดยเฉพาะระบบโฟกัสภาพอะค่ะ ระบบโฟกัสภาพแบบ Phase Detection หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดทำให้พีทโฟกัสได้ไวมากๆเลย ยิ่งเวลาถ่ายน้องแกะน้องเป็ด น้องไก่เนี่ยนะคะ ที่เขาเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้เรามีความสะดวกในการใช้งานมาก
หนึ่งเลยเนี่ยคือตัวกล้องของตัว Viewfinder ที่เราสามารถเห็นความ ชัดได้ เนื่องจากว่า ใช้จอ โอ แอล อี ดี เนี่ยซึ่งมีความคมชัดสูง เราก็สามารถเห็นน้ำหนักแสงจากจากสภาพจริงได้ ไม่มีการหลอก อย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของ พาโนรามาซึ่งซึ่งสำหรับมือใหม่เองก็ใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับมืออาชีพเองอาจจะอยากเก็บภาพวิวพาโนรามาไว้อะไรก็แล้วแต่ซึ่งทำได้รวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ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  Sony ในโหมดโหมดพาโนรามาซึ่งทำได้ออกมาได้ง่ายนะครับ
Look@me.